สวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ค่ะช่วงนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะแต่สำหรับ
ครับ
หานแม่ไปไหนมา
ครับ
เจอ
อ๋อขอบคุณครับ
โอ้ยแล้วจัดอยู่ด้วย
เห็นไหมต้นต้นนี้ก็พี่อยู่กับต้นตลอดเวลา
ไม่รู้เลยอ๋อยังไม่รู้เลยว่าพี่แบบพี่กลับมา
สามารถเลยค่ะ
สามารถ มันอยู่กันตลอด
สวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไรเจอกันเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ยต้นสรุปอุดรอุดรหรืออุบล
ไม่รู้เลย14ป่ะ
14
อะไรสักอย่างเลย
ลงสองอย่างงง
ไปอะไรอะคะ
ไปที่สามสัญจร
อ๋อ อุดรใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่รู้เลย
น้องยังไม่รู้เลย
เฮ้ยพี่สุอาจจะพี่สุพี่สุมีลูกคู่ป่ะ ต้องเสียอุตส่าห์ยืนตรงเลย
ตกลงจังหวัดอะไรวะพี่
7852 น้องก็ไม่รู้
ไม่จ่ายทะเบียนก็ได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ้านขับรถดีนะ บ๊ายบายจ้า